แกงอ่อมไก่บ้านใส่ผักชีลาว วิธีแกงให้หอมอร่อยไม่เหม็นคาวค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงมีดังนี้ค่ะ ปริมาณได้เขียนลงไว้ให้แล้วนะคะ วิธีทำค่ะ ตำตะไคร้แค่พอแหลกนะคะ ตามด้วยพริกหอมกระเทียมแล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เอาแค่พอแหลกค่ะ หั่นผักเตรียมไว้ตามนี้เลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟปานกลางค่ะ เราจะรวนเนื้อไก่ให้แห้งก่อนนะคะ วิธีนี้จะทำให้เนื้อไก่ของเราไม่คาวค่ะ รวนจนไก่แห้งและส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ และเราค่อยใส่พริกแกงลงไปค่ะ แล้วก็นำใบมะกรูดใส่ค่ะ ฉีกเอาก้านออกแล้วก็ขยำให้มันส่งกลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นหอมโชยขึ้นมาน่าทานมากเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็เอาน้ำล้างครกเทลงไปค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่ทำให้แกงของเราอร่อยขึ้นค่ะ ใส่ฟักทองที่หั่นชิ้นพอคำค่ะ แล้วก็เติมน้ำพอท่วมฟักทองและไก่ค่ะ ปิดฝารอให้ไก่และฟักทองสุกค่ะ เมื่อฟักทองและไก่สุกแล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีค่ะ น้ำปลาร้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะกว่านี้ได้นะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่โคนต้นหอม ผักกาดขาว และผักกวางตุ้งเลยค่ะ
ป้าจอยทำอะไรคะ
ทำกับข้าวค่ะ
จอย
แล้วปิดฝาให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนให้ทั่วแล้วก็ลองชิมรสดูค่ะ ให้รสเข้มข้นกลมกล่อมค่ะ น้ำเราก็ใส่แค่ขลุกขลิกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะค่ะ เมื่อปรุงรสกลมกล่อมดีแล้วเราก็เติมข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ใบชะพลูตามด้วยใบแมงลักค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ใบผักชีลาวลงไปเลยค่ะ คนให้ทั่วแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ